อัปเดตโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินค่ะคุณผู้ชมสำหรับครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะวงเงินที่พี่น้องประชาชนจะได้รับสิทธิ์เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชี เริ่มตั้งแต่ 200 บาท สูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาทเลยนะคะ ในส่วนของการจ่ายเงิน 3 วันนี้มีวันที่เท่าไหร่บ้าง แล้วก็ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินทุกกลุ่มเลยหรือไม่ อัปเดตข้อมูลข่าวสาร แล้วก็อัปเดตตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังเดือนกรกฎาคม 2568 เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นนะคะคุณผู้ชม ซึ่งจะเริ่มในส่วนของวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศนะคะ มีการทำงานแล้วก็รายงานสมาร์ทอสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมการปฏิบัติหน้าที่ของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาส่งรายงานเรียบร้อยแล้ว ในเดือนกรกฎาคมนี้ตรงกับวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือสูงสุดอยู่ที่ 2,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ ร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศค่ะ ส่วนกลุ่มที่ 2 เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นนะคะสำหรับผู้พิการที่เป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับวงเงินนี้ 200 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ค่ะ เรียกเงินเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และจะเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารค่ะ การโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือว่าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือว่าผู้รับมอบอำนาจที่ได้รับเบี้ยความพิการในแต่ละเดือนนะคะ ในส่วนของการรับเงินเบี้ยผู้พิการที่ได้รับ 800 บาท ในส่วนของกลุ่มนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะได้รับเพิ่มอีกนะคะ ในวันที่ 18 กรกฎาคมนี้อีก 200 บาทนำมารวมกันแล้วจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทต่อเดือน กดเป็นเงินสดสะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินสำหรับพี่น้องประชาชน ในกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกๆคนนะคะสำนักงานประกันสังคมเตรียมที่จะจ่ายเงินค่ะ เรียกเงินนี้ว่าเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ จากทางสำนักงานประกันสังคม หรือว่าในส่วนของการจ่ายเงินตรงนี้นะคะ มีการปรับเพิ่มในอัตรา 1,000 บาทต่อบุตร 1 คนคราวละไม่เกิน 3 คน สูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาท เพราะฉะนั้นเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนสำนักงานประกันสังคมจะโอนให้นะคะ ในวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นี้ ในส่วนของคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านที่ลงทะเบียนนะคะ ในส่วนของการรับเงินสงเคราะห์บุตร โดยจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 จ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือน ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็ต้องเป็นบุตรที่มีอายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์นั่นเองค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกๆท่านนะคะ ที่เพิ่งคลอดน้องออกมา และก็ในส่วนของการรับสิทธิ์ก็สามารถขอรับสิทธิ์ได้ โดยเอกสารที่จะต้องยื่นก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาสูติบัตรของบุตรนะคะ สำเนาทะเบียนสมรสถ้ามีก็นำไปด้วย เอกสารในการรับรองบุตรแล้วก็แบบฟอร์มสปส2-01 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะนี่คือตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคมที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ และนอกจากนี้นะคะมีข่าวดีสำหรับผู้พิการด้วยค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะ ในส่วนของคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ก็เปิดตัวในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ดูแลผู้พิการหรือว่าคนพิการนะคะ สามารถขอวงเงินทุนนะคะ ในการกู้เงินไปประกอบอาชีพได้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งในการช่วยเหลือก็ถ้าเป็นรายบุคคลเริ่มที่ 60,000 บาทถึง 120,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นรายกลุ่มนะคะ ก็เริ่มอยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะ ทางกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ค่ะคุณผู้ชมก็เปิดแอปพลิเคชันเงินกู้คนพิการนะคะ หรือเรียกว่าแอปพลิเคชัน Deaf Fund ค่ะ เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการกลุ่มเปราะบางให้เข้าถึงสวัสดิการ แล้วก็สร้างความเท่าเทียมในสังคมไทยด้วยแอปพลิเคชันเงินกู้คนพิการ Deaf Fund ตรงนี้รองรับทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะ สามารถเข้าใช้งานผ่าน Digital ID ได้เลย เพราะฉะนั้นดาวน์โหลดมาไว้บนมือถือนะคะ ส่วนคนพิการหรือว่าผู้ที่ดูแลคนพิการนะคะ สนใจอยากจะขอเงินกู้เพื่อประกอบอาชีพ ก็สามารถยื่นคำร้องนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ http://efund.dep.go.th ค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของคำถามที่หลายคนอยากรู้นะคะ ว่าวงเงินในการช่วยเหลือผู้พิการในครั้งนี้น่ะจะเป็นวงเงินเท่าไหร่นะคะ ได้อย่างไรแล้วก็การขอรับสิทธิ์รับแบบไหน การกู้เงินกองทุนเพื่อประกอบอาชีพสำหรับผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ดูแลผู้พิการนะคะ ซึ่งเขาจะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือค่ะ 5 ปีไม่มีดอกเบี้ยก็คือ ถ้าหากเป็นรายบุคคลก็ 60,000 บาทถึง 120,000 บาท แต่ถ้าหากกู้ 120,000 บาทเนี่ยเขาจะมีการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษ ในส่วนของการขอเงินกู้ในครั้งนี้จะต้องมีผู้กู้นะคะ แล้วก็มีคนค้ำประกันหรือว่าถ้าหากเป็นองค์กรค้ำประกันก็ต้องเตรียมเอกสารหลักฐาน ไปดำเนินการในการทำสัญญากับหน่วยงานทางพมจ.จังหวัดที่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ